สวัสดีค่ะ วันนี้ NangCin จะพามาทำเหรียญโปรยทานทรงข้าวต้มมัดแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลย แบบนี้นะ เหมือนเดิมค่ะ เราต้องไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นตัดที่ความยาว เก้า นิ้วจำนวน หก เส้น ตัดปลายแหลมด้านหนึ่งนะคะ ตัดปลายแหลมไว้ด้านหนึ่ง ดิ้นเส้นใหญ่ใช้สำหรับมัด ความยาวอยู่ที่ สิบสี่ เซนนะคะจำนวน สอง เส้นค่ะ แล้วก็เหรียญค่ะ เทปกาวสองหน้าค่ะ กรรไกรสำหรับข้าวต้มมัด เราจะทำชิ้นงานแบบนี้จำนวน สอง ชิ้นด้วยกัน เพื่อจะนำมาประกบกัน เพราะฉะนั้น หนึ่ง ชิ้นงานต่อริบบิ้น หก เส้นนะคะ แบบนี้ หก เส้น ดังนั้นเราก็จะตัดริบบิ้นไว้จำนวนทั้งหมด สิบสอง เส้น เพราะเราจะทำสองอันใช่ไหมจำนวน สิบสอง เส้นนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะว่าทำยังไง อ่า อุปกรณ์พร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มแรก วางริบบิ้น บนทับล่างล่างอย่างนี้นะคะ เส้นที่หนึ่งอย่างเงี้ย เอาสองเส้นมาวางทับกันไขว้กันแบบนี้ เราจะทำการเชื่อมริบบิ้นนะคะ หักปลายด้านล่างทับเส้นบน ริบเส้นบนทับด้านล่าง ในลักษณะไขว้กันแบบนี้นะคะ แล้วก็นำด้านที่อยู่ด้านหน้าเรา เส้นที่อยู่ด้านหน้าเรา วกกลับไปด้านหน้า อ้อมมาด้านหลัง กดริบบิ้นหน่อยค่ะ แบบในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นก็นำเส้นที่อยู่ด้านซ้าย เส้นที่อยู่ด้านซ้ายนะคะ อ้อมไปด้านหลัง อ้อมมาด้านหลังเพื่อจะสอดเข้าช่องนี้ค่ะ ตรงรู สอดเข้ารูนี้ สอดแบบนี้เลยนะ สอดแบบนี้ค่ะ สอดแบบนี้ค่ะ นี่ เราก็จะได้แบบนี้แล้ว ทำแบบนี้อีกสี่เส้นที่เหลือนะคะ เมื่อเราทำครบแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ จากหกเส้นก็จะเหลือเป็นสามคู่แบบนี้นะคะเหลือสามคู่แบบนี้เราจะมาขั้นตอนการสานแล้วนะ อ่านำคู่แรกกับคู่ที่สองมาวางทับกันแบบนี้นะคะ คู่ที่สองวางทับอย่างนี้ วางทับกันแบบนี้นะคะ นำคู่ที่สามมา วางทับเส้นที่หนึ่ง บนหนึ่งแล้วก็ลงไปข้างล่างเส้นที่สองแบบนี้นะคะเราจะวางในลักษณะแบบนี้แล้วเราก็จะเริ่มขั้นตอนการสานกันเลยนะสำหรับมือใหม่ใครจะใช้แม็กแม็กไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะเพื่อจะได้ไม่ให้มันเคลื่อน มาเริ่มขั้นตอนการสานเราจะเริ่มสานด้านขวามือก่อน เริ่มจากเส้นแรกเส้นที่หนึ่งโค้งไปด้านหลังเส้นที่สอง ทับเส้นที่สามอย่างนี้นะคะโค้งข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วก็จะไปอยู่ฝั่งซ้ายสี่เส้นแบบนี้ ต่อมาฝั่งซ้ายเริ่มเส้นที่หนึ่ง ทับบน ลงล่าง ทับบน ริบบิ้นก็จะมาอยู่ฝั่งละสามเหมือนเดิม เราจะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทำอีกสองรอบค่ะอ่าครั้ง รอบที่สองฝั่งขวา ล่างทับบน ฝั่งซ้ายบน บนทับล่างทับ บน ไปสองรอบแล้วนะคะต่อไปรอบสุดท้ายค่ะ ล่างทับบน บนล่างบน ทำแบบนี้นะคะสามรอบเราจะทำแค่สามรอบนะคะเราก็ค่อยๆดึงริบบิ้น อ่าเราก็จะได้รูปทรงลักษณะนี้แล้วนะ แบบนี้เขาจะมีรูปทรงแบบนี้นะคะ จากนั้นขั้นตอนนี้เราจะใส่เหรียญก่อนจะเก็บงานนะคะใส่เหรียญค่ะใส่เหรียญลงไปเลยแล้วก็ม้วนตรงส่วนนี้เก็บงานตรงส่วนนี้เข้าไปค่ะเราจะสอดแล้วนะ เราจะสอดริบบิ้นจากด้านขวามือก่อนเริ่มที่เส้นแรกค่ะ เส้นแรก สอดเข้าช่องนี้เลยนะคะนี่นี่สอดไปเลย สอดเก็บงานไปเลยค่ะ สอดแบบนี้สอดไปอีกรอบนึงลายจะได้ชัดหน่อย ขอสอดอีกรอบนึงนะ ต่อไปเส้นที่สอง ยังอยู่ด้านขวาอยู่นะเราจะสอด เห็นไหมคะเนี่ยเราจะสอดเส้นนี้เราจะสอดมานี่เลยนะ สอดมาแบบนี้ค่ะ เส้นที่สองสอดแบบนี้นะ เส้นที่สองสอดมาค่ะ ต่อไปเส้นที่สามฝั่งขวา เขาจะสอดจากตรงนี้นะเขาจะสอดลายนี้นะนะคะ สอดมาค่ะสอดมาเลย อ่าฝั่งขวาเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาดูฝั่งซ้ายหมุนงานหน่อยค่ะ ฝั่งซ้ายเริ่มจากเส้นที่หนึ่ง ยกเขาขึ้นหน่อยค่ะยก ยกเขาขึ้นมาเพราะเส้นที่หนึ่งเราจะสอดตรงนี้ให้มัน ทำมุมก่อน สร้างมุมให้เขาก่อน สอดเข้าไปเลยสอดเข้าไปค่ะ อ่าได้มุมแล้วล็อกมุมไปแล้ว ทีนี้ก็ง่ายแล้วค่ะเส้นที่สองตามรอยเลยค่ะตามลายไปเลย ตามลายไปเลยนะคะ เส้นนี้สอดเก็บเข้าไปอีกรอบนึง เส้นที่สามง่ายแล้วค่ะ นี่ค่ะสอดเก็บตามลายไปเลย แล้วก็สอดเก็บไปเรื่อยๆเลยนะคะดึงๆเขาจัดระเบียบเขาหน่อย เขาได้รูปได้ทรงสวยๆหน่อยนะ สอดเก็บงานตามลายไปเลยนะคะทีเนี้ยเสร็จแล้ว สอดเก็บงานตามลายไปเลยนะ สอดเก็บไปเรื่อยๆนะคะ สอดเก็บไปเลย แล้วก็ แล้วก็ ตัดเศษริบบิ้นออกนะคะสอดเก็บไปเรื่อยๆสุดท้ายอย่าลืมตัดเศษริบบิ้นออกนะ เราจะทำแบบนี้อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะชิ้นที่สองก็ทำแบบเนี้ยอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราได้งานแบบนี้จำนวนสองชิ้นแล้วเราจะมาประกอบแล้วนะคะ น้ำเทปซ้ายได้โอ้ขอโทษทีกาวสองหน้าหรือใครจะใช้ปืนกาวก็ได้นะมาวางเนี่ย มาแปะตรงด้านใดด้านหนึ่ง ของชิ้นงานเรา แปะไปสองชิ้นแล้วกันจะได้อยู่แน่นๆหน่อยเนาะ แปะแบบนี้เลยค่ะ เราจะใช้ปืนกาวก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเลยแล้วแต่ชอบเลย ลอกออกเลยแล้วก็นำสองชิ้น มาประกบกันเลยค่ะ นี่แบบนี้เนี่ย จากนั้น มัดค่ะมัดเลย ข้าวต้มมัดเราจะเสร็จแล้วโอ้ยน่ากินมากเลย ใครที่ ไม่ชิน ก็จะตัด ดิ้นยาวกว่านี้หน่อยก็ได้นะต้องซิมตัดเล็กไปนะ ก็จะมัดยากหน่อย ใครที่ยังมือใหม่อยู่ตัดยาวกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ ตัดยาวไว้ มัดง่าย อันนี้ฮะสั้นไปมันก็จะมัดยากหน่อย เรียบร้อย ข้าวต้มมัดเราจะเสร็จแล้วค่ะ ตัดค่ะ ตัดดิ้นที่เหลือออกหน่อย ตัดดิ้นออกหน่อย เฮ้ สวยงามแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงข้าวต้มมัด ไม่ยากใช่ไหมคะ ง่ายๆ แล้วน้องก็น่ารักมากด้วย น่ารักมากเลยค่ะ เห็นไหม น่ารักนะ ทำไม่ยากค่ะ สำหรับคลิปนี้ NangCin ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันนะว่าครั้งหน้า NangCin จะพาทำอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่อง NangCin Handmade ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย